รายการค้าวันที่ สิบสี่ มกรานะคะ ส่งสินค้าให้บริษัทกีฬาพาณิชย์จำกัด ตามคำสั่งซื้อจากลูกค้า Sale Order ส่งสินค้าครบจำนวน ออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สาม เลือกที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ กด Workflow ค่ะ เลือก Invoice สินค้าค่ะ เลือก หนึ่งจุดสอง สายเชือกค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ มาที่วันที่ค่ะ เลือกเป็นที่ สิบสี่ มกราคม ปี หกสิบ ค่ะ ลูกค้าใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกบริษัทกีฬาพาณิชย์ค่ะ เปลี่ยน N เป็น Y นะคะ ผลระบุเป็นใบค่ะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ Enter ค่ะ กดโอเคค่ะ กด เอฟ สิบ ค่ะ เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ กดออกค่ะ Yes ค่ะ